วันก่อนที่เราไปถ่ายกับคุณฝนแม่ค้ากางเกงใน ผลปรากฏว่ากางเกงในเขาหาย
เอาไปคืนเขาโกงเอาไปคืนเขาโกงไม่ใช่กู
แล้วถ้าเกิดกรณีเงี้ยผมเนี่ยไปแอบชอบเมียเพื่อน
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อยู่กับทนายไพศาลครับ
สวัสดีครับ
มีประเด็นอีกแล้วครับพี่ทนายครับผม
ครับผม
วันก่อนที่เราไปถ่ายกับคุณฝนแม่ค้ากางเกงใน ผลปรากฏว่ากางเกงในเขาหาย กางเกงในเขาหายจริงๆคุณ
เออ ไม่ไม่ไม่กูถามเพื่ออะไรเรื่องนี้
หรือไอ ไม่ใช่ผมอยากมาถามในข้อกฎหมาย
ว่า
กรณีอย่างเงี้ย
อ่า
เกงในที่เขาตากอยู่ผมก็เลยย้อนไปถามที่เป็นข่าวอยู่
อ่า อ่า
เกงในที่เขาตากอยู่แล้วมีคนแอบเอาไปเนี่ยมันผิดข้อหาอะไรยังไงบ้าง
ลักทรัพย์334โดนแน่ถ้าเป็นกลางคืนถือว่าเหตุฉกรรจ์
แต่มันก็ไม่ได้ มีอะไรเขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้มีแบบว่าเป็นมูลค่าอะไรเยอะแยะมันก็คือเกงในมือสอง
ก็ถือว่าเป็นทรัพย์ของเขานะครับยังไงก็เป็นความผิด
อ๋อ ครับ
แต่อย่างเงี้ยอยากจะบอก เอางี้อยากพูดอย่างนี้เลยเอาไปคืนเขาโกงเอาไปคืนเขาโกงไม่ใช่กู
มึงเอาไป มึงเอาไป
กูดมไปแล้ววันนั้น
ต่อหน้าเมียวันนั้นเมียไม่อยู่ด้วยกูจะบอกให้กูที่กูแฉเลยดีกว่า
คือจริงๆมีความตั้งใจอย่างนี้วันนั้นอ่ะผมนะ
ครับ
ผมบอกนี่ช่องทนายไพศาลช่วยด้วยนะฮะแล้วโกบอยคัสนะ
ครับผมครับ
อยากจะบอกว่าวันนั้นได้เตือนโกแล้วโกมันก็มาสะกิดแล้วบอก
ครับ
เฮ้ยเอาเปล่ามึงเอาเปล่า
แต่กินไหมไงกินไหมไง
ก็ได้อยู่นะ
เห็นมาก FC ดูแล้วกัน
เห็นว่าน้องมีการ ใช้กลิ่นธรรมชาตินะครับทีนี้ประเด็นก็คือแต่ทนายบอกว่าผมเนี่ยไม่เอาก็เลยส่งให้โกว่าเฮ้ยโกมึงหยิบไปแล้วกันเดี๋ยวกูเข้าไปในบ้านตอนกลางคืน
ครับ อ่าฮะ มึงนึกว่ากลัวไปต้มแดกหรือไง พี่เอกถามนี่ดีกว่าไอ้ฝนมันขายไม่ได้ผิดกฎหมายป่าวะ
คือมันไม่ใช่การเผยแพร่สื่อลามกอนาจารนะมันก็ไม่ผิดกฎหมายแต่มันก็ดูจะเป็นเรื่องของศีลธรรมแต่สำหรับคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ก็มีคนมีความต้องการ demand supply ในฐานะที่ทนายก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็ได้
แต่ผมอยากรู้ว่า ผมถามพลาดมันนะมันพูดถึงว่าขายแม้กระทั่งฉี่มันเองอุจจาระมันเอง ไอ้ตรงเนี้ยผิดกฎหมายไหม
ไม่ผิดครับไม่ผิดไม่มีกฎหมายบอกว่าผิดมันมีแต่ความกูจะอ้วกมีคนอยากได้เหรอมีพวกโรคจิต
จริง
เฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ย
จริงๆพี่เอ๋นี่เรื่องจริง
ขี้กับอ้วกเยี่ยวอะไร
งั้นก็แปลว่าที่ฝนทำอยู่ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมาย
แต่ผิดอะไรนะจริยธรรม
ก็ กูว่าพวกมึงเพี้ยนนะ
ตรรกะมันเพี้ยนไปใช่ไหม
ไอ้เหี้ย มึงซื้อขี้ซื้อเยี่ยวกูว่าดม
แต่จริงๆนี่คือเรื่องจริง
ไม่แต่กูแค่ดมเอง
แต่กูแดกเลยมั้ง
คืออย่างนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนวันนั้นตกลงกับโกว่าโกมันจะหยิบแต่ผมว่ากะผมว่าเดี๋ยวได้เจอบ้านน้องฝนเนี่ยผมจะเข้ายามวิกาลแต่เจตนาแรกผมแค่ต้องการจะหยิบแต่ด้วยความเห็นน้องมันเกงในไว้แล้วก็อาจจะนอน
ครับ อ่า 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 ครับ
ลักษณะเรียกร้องเงี้ย
อ่าฮะ
ผมก็ว่าจะซ้ำเลย
ทำก็ไม่ได้ได้ไหม
คุณรู้ไหมมันเป็นความผิดอะไรบ้าง
มันผิดอะไรบ้าง
คือบุกรุกยามวิกาล
บุกรุกยามวิกาล
ลักทรัพย์
ลักทรัพย์เกงในเนี่ยนะ
ต่อเนื่องไปข่มขืนกระทำชำเรา
อันนี้ยังไม่ได้เอาทีอะไม่ได้เอาทีไม่ได้แตะตัวนี่ถือว่าข่มขืนเหรอ
ก็ถือว่าข่มขืนแล้วนะครับคือแค่เลียก็ข่มขืนแล้วซึ่งผมคิดแค่เลีย
อ่าฮะ อ๋อแค่เลียอย่างเดียว
คือผมไม่แข็งผมเป็นเบาหวานความดัน
โอเครู้เรื่องนะครับก็
โอเค
อยากจะบอกไว้นะครับกรณีของเคสยกเคสน้องฝนเป็นตัวอย่างแม่ค้ากับกกน แม่พอรุ่นกกนได้พูดตะกุกตะกักตลอด
เกงใน
ในกรณีแม่ค้ากางเกงในนะครับน้องฝนที่เขาขายอยู่ไม่ถือว่าผิดกฎหมาย เอาคุณยืนยันดิ
ไม่ผิดกฎหมาย
โอเคผมไม่ผิดกฎหมายและถ้าผมเป็น
เฮ้ยกล้องมันยิ้มไปกล้องมันยิ้ม
และถ้าผมซื้อผมผิดกฎหมายป่ะ
ก็ไม่ซื้อก็เอ้ยไม่ใช่
ก็ไม่ซื้ออะไรอะไร
ไม่ใช่
เนี่ยต่อหน้าเมียมึงอะไรทำ ยังไง
คือก็ไม่ผิด
ไม่ผิดนะครับก็ถือว่าปกติก็ใช้ได้ปกติไป
คืออย่างนี้เดี๋ยวต้องบอกน้องฝนไปก่อนฝากไปถึงน้องฝนนะ พี่ทนายกับโกบอยฝากนะพี่ทนายไพศาลฝากว่า
ครับ อ่าฮะ
ถ้าอย.เขาเรียกให้คุณเนี่ย <laughs> รับรองนะอันนี้คุณอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะ
มึงปัญญาอ่อนและอย.ใครจะมารับรอง แต่หลังๆนี่มันบอกมีแบบน้ำเยิ้มกับไม่เยิ้มแบบแห้งแบบอะไรอีกนะไปเยอะแล้ว
น้ำเยอะ เฮ้ยคุณสงสัยน้ำอะไรเขาต้องการน้ำอะไร
ก็ไม่รู้แหละมันบอกว่าสามารถเลือกได้น้ำเยิ้ม
แต่โกชอบน้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำเยิ้มน้ำเยิ้มน้ำเยิ้ม
<laughs>
อยู่กับพี่เอกแล้ว อยู่กับนี่คือพนักงานคนใหม่
เป็นลูกหลานในบ้าน
ใช้คำว่าลูกหลานเลยเหรอ
ลูกหลานเราไม่เคยเรียกพนักงานว่าเป็นพนักงานเป็นลูกหลานเราดูแลเขาเรื่องการศึกษาเรื่องอะไร
อ๋อ เขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็เป็นเหมือนลูกสาวในบ้านอ่ะก็คือดูข้าวล้างจานเรียนหนังสือทำงานในบ้าน
ดูทรงแล้ว ขึ้นป.5 อย่างเนี้ยยืนอยู่เนี่ย
<laughs>
คือผมนั่งเนี่ยนะครับเกือบจะท่องมาแล้วน้องขึ้นป.5 อายุเท่าไหร่แล้วลูก
19ค่ะ
19เลยเหรอพี่เอ๋
มีผัวแล้ว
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 มีผัวแล้วจริงป่ะ
จริงค่ะ
ไปเกิดอะไรขึ้นวันนั้นทำไมถึงได้ผัววันนั้น
เรียนด้วยกันค่ะ
อ๋อเรียนด้วยกันผัวอายุเท่าไหร่ครับ19เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ในกรณีนี้ผมอยากรู้เด็ก19 19ถ้าแบบเขามีอะไรกัน
อืม
ถ้ามีอะไรกันนะ
ก็คือมีเพศสัมพันธ์
สมมติมีเพศสัมพันธ์กัน
มีการร่วมประเวณี
แล้วทีนี้ฝ่ายผู้หญิงอ่ะผู้ชายทิ้งผู้หญิงอ่ะ
อืม
แล้วเนี่ย ฟ้องร้องได้ไหม
ได้ดำเนินคดีได้
เพราะถือว่าอายุ
ก็คือถึงแม้จะเลย18แล้วไม่ถึง19ก็ยังไม่ถึง20ปีบริบูรณ์ก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะแต่สามารถถ้าเกิดรักกันจริงๆนะครับแล้วผู้ปกครองเนี่ยให้ความยินยอมนะ
ครับ ครับ
ก็สามารถแต่งงานกันได้แต่อายุ17
นั่นหมายถึงอ๋อตั้งแต่ 17เลยเหรอ
17 17 ก็ได้แล้ว
ในกรณีอย่างนี้สมมุติเนี่ย
อืม
ผม40กว่า
อืม
ผมไม่มีอะไรกับน้องแล้วอยู่ผมไม่สนใจผมไม่ยุ่ง
อืม
มันไปฟ้องผมโดนจับไหม
โดนจับสิครับเพราะน้อง
ข้อหาอะไรครับ
ยังไม่ถึง20นะ
ไม่ถึง20
ก็หนึ่งโดนพรากผู้เยาว์ก่อนเลยนะ
ครับ
พรากผู้เยาว์นะครับกระทำชำเราข่มขืนกระทำชำเราโดนหมดโดนหมดนะครับ
อ่าฮะครับ เพราะฉะนั้นเตือนนะครับเตือน FC นะครับการที่เราจะไปยุ่งอะไรกับเด็กเนี่ยขอให้เกิน20ไปก่อน
เกิน20ไปก่อนบา
ควรจะนะ
งคนไปบอก18นี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ผมก็เห็นโดนมาไม่เกิน20โดนทุกคน
เหรอ
โดนทุกคนแล้วจริงๆมันโดนพรากผู้เยาว์ก่อนด้วยมันอยู่ในอำนาจการปกครองของผู้ปกครอง
มัน พี่เอ๋มันเอาอะไรมาวัดอ่ะต่ำกว่า15ต่ำกว่า18มันมี
คืออย่างนี้ต่ำกว่า15เนี่ยเรียกว่าเด็กนะ 15ถึง18เนี่ยเรียกว่าเยาวชนนะครับ
ครับ ต่ำกว่า 15เรียกว่าเด็ก
15วัน1 15เกิน15ไป1วัน1วิเนี่ย
ครับ
นะครับถึง18ปีเรียกว่าเยาวชน
อืม
หลังจากเนี้ยก็อยู่ในภาวะเข้าสู่การบรรลุนิติภาวะตาม 20กฎหมายลูกรองแต่ 18นี่เลือกตั้งได้แล้วนะแต่ถ้าพูดในเรื่องความผิดทางเพศนะครับซึ่งคุณไปยุ่งกับเขาในเด็กไม่เกิน20เนี่ยนะครับคุณมีความผิดนะ
ครับ อ่า อ่า ครับ อ่า แล้วถ้าเกิดผมก็บอกเด็กยินยอมถ้าเกิดมันบอกมันยินยอมแล้วมันชั่วมันคือ
ก็อยู่ที่ผู้ปกครองเขาคุณก็ไปขอศาล
มันมาเองอ่ะ อ่าฮะ
ไปขอศาลก็ถ้านั่นอะไรได้ก็จดทะเบียนตั้งแต่อายุ17นั่นแหละ
แต่ผมมีวิธีบอกนะคือไม่ใช่มีวิธีผมเคยสัมภาษณ์ มีอยู่คนหนึ่งโทษทีนะแค่กอดจูบลูบคำ
อืมอนาจาร
จอบดูลูบคำนะแต่น้องเนี่ยอายุต่ำกว่า15
โอ้ผิดหมดฮะจะยินยอมหรือไม่ก็ผิดฮะ
เหรอ
เด็กผิดหมดแล้วถือว่าผิดฮะต่อให้เด็กยินยอมหรือไม่ก็ผิดนะครับเป็นการอนาจารนะครับ
อืม ครับ
หรือพาไปซึ่งบุคคลอื่นในการเพื่อจะแบบแสวงหาประโยชน์หรือกำไรนี่ยิ่งผิดหนักเข้าไปอีก
ครับโอเคนะครับการรักกันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าให้อยู่ในขอบเขตของกฎหมายด้วย
ใช่
และถ้าเกิดกรณีเงี้ยผมเนี่ย
อืม
ไปแอบชอบเมียเพื่อน ไปแอบชอบเมียเพื่อนอ่ะแล้วเพื่อนเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วผมเกิดไป โทษนะผมไปแบบไปมีซัมติงอะไรกับเมียคุณนะผมผิดอะไรบ้าง
อืม อืม คือมึงก็คงโดนกูยิงอ่ะ ข้อแรกก่อนกฎหมายไม่กูไม่พูดเรื่องกฎหมายโอ้โหกูมีเยอะ
เดี๋ยวดิมึงมีปืนด้วยเหรอ ไม่มึงเอาข้อกฎหมายดิมึงเป็นทนายมึงอย่า
ไม่กูกับมึงไอ้เหี้ยเริ่มตัดแล้วอะไรเงี้ย
เนี่ยดูดิ ไม่ได้มึงต้องฟังก่อนดิ
เดี๋ยว
มึงหวงเมียอะไรนักหนา
โอ้โหกูอย่างรักเลย
รักจริงป่ะ
เอ้ยอย่าไม่ต้องกูรักคนเดียวได้ไม่ต้อง
<laughs> ถามหน่อยถ้าเกิดผมไปมีซัมติงอะไรกับเมียคุณ
ก็เป็นชู้
ผมโดนข้อหาอะไร คุณสามารถฟ้องทั้งผมทั้งเมียคุณได้
ถ้าเกิดว่า แบบว่าแอบแต่คือว่ามีการมันก็ยังไม่เข้าชู้แต่ถ้าเกิดมีการส่งเสียมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีการให้เงินให้ทองมีอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นชู้ละ
อ่า โอ้ลึกซึ้งมากนะเรื่องแบบนี้นะเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ
เป็นชู้
เมียใครก็ควรรักก็ควรจะไปยุ่งกับเขาถ้าเกิดเขามีลูกมีเมียแล้ว
คือ
ส่วนเด็กเนี่ยก็คืออะไรที่ต่ำกว่า20เนี่ย
อืม
อย่าไปยุ่ง
อย่าไปแตะอย่าไปแตะ
อย่าไปแตะเลยนะปล่อยให้น้องเขา
แตะ นะครับ
เจริญเติบโตงอกงามเถอะ
อ่า
แต่ตรงนี้ต้องรดน้ำต้นไม้หน่อยนะผมดูรดหน่อยนะน้ำมันไม่ได้น้ำไม่ได้ปุ๋ย
ทีนี้จะบอกโกบอยอย่างนี้เดี๋ยวฝากเรื่องนิดนึงนะฮะการที่เราไปยุ่งกับสามีภรรยาใครนะฮะที่เขาจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรสตามนิตินัยหรือพฤติกรรมพฤติการนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คือมันเป็นเรื่องศีลธรรมแล้วมันก็จะเกิดการฆาตกรรมการฆ่ากัน
อืม อืม
การทำร้ายร่างกายการทะเลาะวิวาทสาเหตุหลักๆอาชญากรวิทยาเนี่ยจะมาจากหนึ่งนะครับ
อืม
หักหลังธุรกิจมืดนะครับชู้สาวนะครับแล้วก็
อืม
การขัดผลประโยชน์มันจะมียาเสพติดมีอยู่แค่นี้ฮะ
ครับ ครับ
หลักๆเลยเป็นเรื่องชู้สาวกับยาเสพติดที่เราเห็น
อืม
นะครับตรงนี้ขอไว้นะครับเพราะว่า
ครับ
กฎหมายจะลงโทษไม่ทันแต่เราอาจจะตายก่อนนะฮะ
อืม งานนะครับ
โดนยิง
พึงระวังและต้องสังวรเอาไว้นะอย่าไปยุ่งนะครับเป็นลูกเป็นเมียชาวบ้านไม่ดีมันก็เข้าศีลนะภายใน10
อย่าไปยุ่ง
ข้อที่
ใช่
พระท่านให้เรารักษาศีลไว้
เป็นศีลข้อที่399ฮะ
ไอ้นั่นกูไม่ใช่พระอะไรที่หายโอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับพี่เอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณเสมอด้วย
สวัสดีครับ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  เสมอลูกเสมอ
แหมมือตัวนี้ไม่นะ